ลองได้ซอยกันลองนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจเฟซบุ๊ก ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน แล้วก็ทางช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน คือเก่าเหมือนเดิม นั่งอยู่ห้องจัดรายการวิทยุอยู่บ้าน บ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ได้ตามไปถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากมาต้อนพี่น้อง ช่วงทัวร์ทาง กทม. สาวน้ำยืนก็จะหาแนวมาเว้ามาฝากมาต้อน ต่อเนื่องจากคลิปเบิ่งหั้น เว้าถึงงานที่ตลาดไทยประกันบางพลีสมุทรปราการเนาะ คนเต็มอะยะ บัตร 180 บาท สะออนนำ มามื้อคืนพี่น้อง บัดตานี้ มื้อคืนนี่อยู่ไส อยู่หมอชิต 2 พี่น้องคะ บัตร 180 บาทอีกแล้วค่ะท่าน ว่าซั่น คนเต็มอะยะอีกแล้ว เข้าบ่ได้ก็มีสังกะสีแตก ชั่วโมงนี้เกิดหยังขึ้น อุ๋งอิ๋งสังกะสีแตก สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนล้นทุกสนาม สนามใดว่าปราบเซียน ฟาดเรียบมาแล้ว ว่าซั่น <laughs> กวาดเรียบมาแล้วนะคะ ร้านแตกบ่ฮือ แตกคักๆ พี่น้องเอ้ย แตกคักๆ ถ้าแม่นเป็นบรรยากาศคือเห็นนี่เนาะ โอ้ย ออนซอนหลาย สะออนแฮงพี่น้องคะ พี่น้องก็จะได้เห็นในบรรยากาศในคอนเสิร์ต ในรูปแบบที่เพิ่นแสดงนะคะ เห็นคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ สาวน้ำยืนก็เห็นแบบนั้น เห็นว่าป๊าดคน ออนซอนคนพี่น้องคะ แล้วก็คือเก่านี่ล่ะ บ่ได้ไปถ่าย ก็ต้องขอนำเพิ่น เอามาย้อนหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ออนซอนไปนำกัน ชั่วโมงนี้จักหยังเป็นหยัง แบบนี้นี่ดีใจนำผู้จัดพี่น้อง ดีใจนำผู้จัดค่ะ ผู้ที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปปิดวิกนะคะ อุ๊ย ก็เป็นตาจ้างไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ใดก็อยากจัด กำไรเป็นเท่าโตนะพี่น้อง กำไรเป็นเท่าตัว วง 300,000 กว่าๆ แต่ว่าชั่วโมงนี้เก็บเงินได้เป็นล้านจั่งซี้นะคะ โอ้ยเนาะ <laughs> เว้ามาแล้วขนคิงลุก จะเกิดหยังขึ้น พี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็น เอ้า บรรยากาศหม่องนี้สาวน้ำยืนก็ว่า ถ้าแม่นสาวน้ำยืนตามไปถ่ายคลิปนะ หมอชิต 2 นี่เนาะ คิดฮอดคิดถึงผู้นี้พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงแม่ปิ ปิยพรนะคะ คิดฮอดเพิ่นยามเต้ยลาน่ะนะ เต้ยลาอีหยังเกาะ เพลงของเอื้อยจินตหรา พูนลาภน่ะนะ อีหยังเกาะ หมอชิต 2 น้องคอย หรืออีหยังประมาณนี้ล่ะนะคะ <laughs> สิได้แซวเพิ่นได้ ถ้าแม่นมื้อคืนนี่สาวน้ำยืนอยู่หมอชิต 2 นี่เนาะ สิได้แซวแม่ปีเด้ เดี๋ยวเต้ยลามื้อนี้ อันเปลี่ยนเนื้อฮ้องจักหน่อยแหน่เด้อ สิว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> เจ้าสิเปลี่ยนเนื้อฮ้องจั่งใดว่าซั่น กะน่าจะเป็นประมาณว่า อยู่ที่หมอชิต 2 คนเต็มอะยะ บ่มีหม่องยืน <laughs> ก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะ สิได้แซวกันคักๆ พี่น้องคะ อยู่ที่หมอชิต 2 คนเต็มอะยะ บ่มีหม่องยืน <laughs> โอ้ยเนาะ สะออนหลาย ออนซอนหลาย เอาจั่งซี้ละกันพี่น้องค่ะ จะได้เห็นภาพบรรยากาศนั่นอีกเทื่อนำกัน เป็นการเอามาย้อนให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจักเทื่อ น่าจะไปขอมาจากเสี่ยนนท์คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นถ่ายงามหลายเนาะ ออนซอนนำเพิ่น พี่น้องก็ได้เบิ่งคลิปเต็มๆ นำเพิ่นเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอีกก็ไปเบิ่งช่องเสี่ยนนท์ลำเพลินออฟฟิเชียลน่ะนะคะ สาวน้ำยืนก็จะขอเพิ่น ลอยเพิ่นมาจักเพลง มาให้พี่น้องได้ฟังไปนำกัน น่าจะเป็นนึ่งข้าวให้พ่อแน่ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เพราะว่าออนซอนน้องลำเพลินพี่น้อง มาเต้นมาฟ้อนกับเอื้อย กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็พ่อโจเพิ่น โอ้ย พ่อลูกตาฮักหลาย สิเอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นี่คือบรรยากาศจัดรายการวิทยุบน YouTube และเพจนะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะว่าซั่น แม่นตั๊วเนาะ เว้าจบแล้วก็เปิดเพลงไงพี่น้องคะ ถูกต้องเลยเนาะ บัดนี้ก็จะส่งท้ายกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
นึ่งข้าวให้พ่อแน่ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เฮ้ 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 เนี่ย ยาวไป ยาวไป ลำเพลิน มื้อเป็นเวลาไปมองเห็นสาวงามลูกสาวเอาแค่นั่งเตือนเบิ่งในติ๊กต็อก ใส่ไปนึ่งข้าวก็ตอบว่าสินึ่งดอก จักแม่นอยากแส่ตอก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  ลูกสาวขี้คร้าน ลูกสาวขี้คร้านหลายแต่ละคน
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องทันสมัยให้ทัน เกาะกระแส หลายวันตามติดติ๊กตอก อีพ่อบ่เข้าใจ วัยรุ่นยุคนี้ดอก มีแต่สักปักตอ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 ก บ่เข้าใจวัยรุ่น
ข้อยสูนแท้เด้ อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพ่อขอหลายๆ ไปนึ่งข้าวให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอก ขอเวลาสักก่อน อีพ่ออย่าใจร้อน ขอสัก 5 นาที
เอาไปนึ่งข้าวสาก่อน แล้วจะมานอนเว็น ไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้ สิปิดไวไฟก็ยังบ่ไปสักที คุณลูกสาวตัวดี ไปนึ่งข้าวเถอะแม่
พ่อเอ๋ย พ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันๆ อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน เพื่อติ๊กตอกสานฝัน สักวันก็จะสบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปนึ่งข้าวให้พ่อ จับปึ๊ด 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 เอาปึ๊ด จับปึ๊ด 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 เฮ้ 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 ลูกซุมื้อนี้บอกว่าให้ฟังความพี่น้อง ยากตั้งแต่นำติ๊กต็อก เล่นตั้งแต่โซเชียล ไปสูนแท้เด้ อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพ่อขอหลายๆ ไปนึ่งข้าวให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอก ขอเวลาสักก่อน อีพ่ออย่าใจร้อน ขอสัก 5 นาที
เอาไปนึ่งข้าวสาก่อน แล้วจะมานอนเว็น ไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้ สิปิดไวไฟก็ยังบ่ไปสักที คุณลูกสาวตัวดี ไปนึ่งข้าวเถอะแม่
พ่อเอ๋ย พ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันๆ อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน เพื่อติ๊กตอกสานฝัน สักวันก็จะสบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปนึ่งข้าวให้พ่อ
เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ